หลวงพี่อุเทนค่ะแล้วก็หลวงพี่แซมนะคะเผยในรายการโหนกระแส หลังจากบวชให้ปอแล้วก็โรเบิร์ตค่ะของเช้าเมื่อวานที่ผ่านมานะคะเผยค่ะบอกว่าไฮโซปอแล้วก็โรเบิร์ตเนี่ยจะต้องมีการเดินธุดงค์ข้ามเขาไปยังฝั่งพม่าด้วยตอนนี้เนี่ยก็น่าจะขึ้นเขาไปแล้วนะคะในรายการโหนกระแสค่ะเมื่อวานก็คือวันที่ 16 มีนา 2565 นะคะแขกรับเชิญก็คือหลวงพี่อุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้มาพร้อมกับหลวงพี่แซมค่ะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าไม้นะคะซึ่งในรายการค่ะได้มีการนิมนต์ทั้งสองท่านเนี่ยมาตอบคำถามกับกรณีของปอแล้วก็โรเบิร์ตที่บวชพราหมณ์นะคะอุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโมแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยในขณะนี้นะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงบวชได้นะคะหลวงพี่อุเทนเผยว่าปอแล้วก็โรเบิร์ตเนี่ยบวชพราหมณ์แล้วนะคะที่สถานปฏิบัติธรรมของวัดท่าไม้ซึ่งเป็นสาขาอยู่ที่ราชบุรีค่ะบวชอย่างน้อยสุดเนี่ย15 วัน เขาบอกว่าเหมือนเป็นการเอาขนมไปล่อเด็กนะคะแล้วใน15วันนี้เนี่ยถ้าตำรวจเรียกเขาก็ถามนะคะว่าจะทำยังไงล่ะหลวงพี่แซมก็ตอบนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องการให้มาอยู่วัดก่อนที่จะปิดคดีเพราะถ้าปิดคดีไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเอาความจริงไปใช้ประโยชน์อะไรได้เลยเราก็เลยเลือกวันที่16เนี่ยเป็นวันให้เขาบวชเพราะถ้าบวชหลังจากปิดคดีไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าจบละมันไม่มีประโยชน์ละแต่ถ้าบวชก่อนหน้านี้เนี่ยกระแสมันยังคงร้อนแรงทุกอย่างเนี่ยมันก็ยังจะร้อนอยู่ยังทำอะไรไม่ได้นะคะจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่คิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้วนะคะทางด้านของหลวงพี่อุเทนค่ะก็ตอบว่าอันนี้เนี่ยเหมือนเราช่วยตำรวจกู้สถานการณ์อยู่นะช่วยดูคดีด้วยช่วยสืบค้นคดีไปด้วยถ้าอาตมาเนี่ยไม่สนิทกับเขาไม่ใช่อาจารย์เขาเขาคงไม่เล่าความจริงให้อาจารย์ฟังระหว่างบวชทั้งสองคนเนี่ยจะต้องมีการรักษาศีลแปดก่อนเขาจะต้องเดินแล้วก็ถอดรองเท้าตามพระบิณฑบาตเดินเพื่อธุดงค์เดินข้ามเขาไปยังฝั่งพม่าตอนกลางคืนแล้วก็ เหมือนกลางคืนเนี่ยจะต้องมีการนอนใต้ต้นโพนะคะนอนอยู่ริมน้ำระหว่างนั้นเนี่ยให้ฉันข้าวมื้อเดียวเนื้อสัตว์ก็ไม่มีต้องเดินธุดงค์นอนในถ้ำด้วยแล้วในถ้ำนั้นเนี่ยมีแต่โรงศพนะคะต้องภาวนาสวดมนต์ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเดินขึ้นเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมถึงมีการบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่าอาจารย์รองอีกคนนึงเนี่ยเขาเรียกว่าอีกองค์นึงแล้วกันค่ะเก่งกรรมฐานมากๆพาเดินขึ้นเขาแล้วทางนี้หลวงพี่อุเทนค่ะก็พูดในสิ่งที่อยากจะบอกกับลูกศิษย์ลูกหาที่กำลังดูรายการอยู่นะคะบอกว่าที่ตั้งใจเลยเจตนาเลยคือจะค้นหาความจริงให้กระจ่างแล้วก็จะช่วยลูกศิษย์ให้มากที่สุดช่วยเจ้าหน้าที่ให้มากที่สุดเหมือนว่า พยายามทำให้แบบเขาตายใจให้เหมือนแบบว่าพระเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเขานะอยู่ฝั่งเดียวกับเขานะคะเพื่อให้เขาสบายใจแล้วก็ค่อยๆพูดความจริงออกมานะคะลูกศิษย์ที่บอกเนี่ยก็หมายถึงแตงโมนะคะอยากจะช่วยให้มากที่สุดเลย ถ้าเป็นความจริงเนี่ยก็จะค้นหาความจริงให้ได้มากที่สุดจากตัวโยมปอแล้วก็โยมโรเบิร์ตค่ะอันนี้คือเจตนาของเขานะคะที่เขาเนี่ยส่งไปบวชพราหมณ์อยู่ที่ต่างจังหวัดนั่นเองค่ะท่านก็ได้มีการพูดประมาณนี้นะคะผ่านทางรายการโหนกระแสค่ะอย่างไรก็ตามนะคะจุดประสงค์ของทุกคนนะตอนนี้เนี่ยต้องการทวงความยุติธรรมให้กับแตงโมให้มากที่สุดค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม